ครับนี่กทมเขาก็ประกาศให้ลงทะเบียนเพื่อจะรับการฉีดวัคซีนเข็มแรก
อืม ค่ะ
ส่วนเข็ม2นั้นเขาก็ประกาศแล้วเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ เข็มที่1เนี่ยจะเป็นซิโนแวคนะคะ แล้วก็เข็มที่2เนี่ยจะเป็นแอสตราเซเนกาเฉพาะผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนนะคะ อายุ 18 ปีขึ้นไป
ครับ
สัญชาติไทย และอย่างที่พี่ถนอมบอก มีที่พักอาศัยในกรุงเทพก็คือ อย่างมี่ก็ถ้าสมมติเป็นคนต่างจังหวัดแต่มาอยู่กรุงเทพก็ไปฉีดได้นะคะ
ใช่ ใช่มีอ่านรายละเอียดซิว่ามันจะต้องติดต่อทั้งช่องทางไหนลงทะเบียนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เริ่มลงทะเบียนนะคะ มาตั้งแต่วันที่ 24 ตุลาคมแล้วเนาะ สามารถลงทะเบียนได้ที่ Line OA ค่ะ วัคซีนสำนักอนามัยหรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้ คุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้ก่อนได้เลยนะคะ แล้วพอลงทะเบียนไปแล้วนะคะ เขาจะให้ตรวจสอบวันเวลาสถานที่รับฉีดวัคซีน ก็จะมีที่ธนาคารไทยพาณิชย์ SCB สำนักงานใหญ่นะคะ ก็จะเริ่มฉีดวันที่ 28 ก็คืออีก 2 วันค่ะพี่ถนอม 28-30 ตุลาคมนะคะ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 10 โมงเช้า แล้วก็ 10 โมงเช้าถึงเที่ยง แล้วก็จะมีอีกช่วงเวลาค่ะ คือเที่ยงถึงบ่าย 2 แล้วก็บ่าย 2 ถึง 4 โมงเย็น ส่วนที่ศูนย์ฉีดวัคซีน SCG สำนักงานใหญ่บางซื่อนะคะ อันนี้จะวันที่ 26 ก็คือเริ่มวันนี้นะคะ ถึง 31 ตุลาคม และอีกวันหนึ่งก็คือวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะ 8 โมงเช้าเป็นต้นไปถึงเที่ยง แล้วก็ถึงเที่ยง จนถึง 4 โมงเย็นเลย ก็จะมีช่วงเวลา แล้วก็ฝากเบอร์โทรศัพท์คุณผู้ชมไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่สงสัย สแกน QR Code เมื่อสักครู่นี้พี่ถนอมลองสแกนอยู่ 022032883 022032883 นะคะ
ครับ
ก็สามารถสแกนได้
เนี่ยเอามือถือเนี่ยนะครับ <laughs> มือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนนะไปสแกนไอ้ภาพสีดำยุกยิกยุกยิกเนี่ยนะครับสแกนส่องเข้าไปปั๊บมันก็จะเด้งขึ้นมาเป็นสำนักอ้นามัยกรุงเทพมหานคร
จ้า ลองสแกนดู โอ ใช่ค่ะ แล้วก็เพิ่มเพื่อนใช่ไหม
เขาก็บอกสวัสดีเขาจะทักเราเลยนะสวัสดีค่ะนี่เป็นโครงการฉีดวัคซีนซิโนแวคเข็มที่1ท่านสามารถลงทะเบียนเพื่อรับวัคซีนได้ที่
โอ้ จ้า
ก็เข้าไปตามช่องทางที่เขาระบุนะ
ดีจังเลยค่ะพี่ถนอม
แล้วก็กรอกข้อมูลเข้าไป
เป็น LINE Official
นะครับนี่ก็บอกให้ลงทะเบียนสำนักอนามัยเขาก็ให้เงื่อนไขมาก่อนแล้วก็ตอบรับตกลงยินยอมรับ นะครับ กดยอมรับไปแล้วทำไมยังไม่ยอมรับนะ
ดีค่ะดีค่ะ
ยอมรับเสร็จปั๊บก็กรอกชื่อนามสกุลที่อยู่นะครับกรอกไปเสร็จก็ไปหน้าต่อไป
อ๋อ
ก็กรอกข้อมูลตามที่เขาว่าอีกกรอกเสร็จก็ไปอีกหน้าหนึ่ง
ค่ะ
นะครับเนี่ยก็ไปอย่างเงี้ยนะลงทะเบียนได้เลยเข็มหนึ่ง
ค่ะ
ติดต่อสำนักอนามัย
ค่ะ
ติดต่อสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครนะครับแต่ว่าเนี้ยทางไลน์เนี่ยนะไลน์ OA
ใช่ค่ะ LINE OA ใช่ค่ะ ก็มันจะขึ้นชื่อเลยว่าวัคซีนสำนักอนามัยนะคะคุณผู้ชมสีเขียวๆแบบนี้เลย
ครับ และเบอร์ข้างล่างด้วยนะนั่นน่ะท่านเอามือถือถ่ายไว้เลยนะ 022032883 วัคซีน
02 203 ใช่ค่ะ อันนี้สำหรับใครที่ยังถามหาเข็ม1อยู่
ครับ
นะคะ อันนี้เป็นสูตรไข้นะคะ ก็คือเข็มแรกจะเป็นซิโนแวคแล้วก็ตามด้วยแอสตราเซเนกาตามระยะเวลาที่กำหนดนะคะ
ครับ